สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง weethailand นะวันนี้ผมอยู่กับเจ้าเหยี่ยว Hayabusa แม่เจ้า ผมได้ขี่รถอือหือ รถที่เคยเป็น top ของโลกนะเป็นเป็นโนหนึ่งของประเทศไม่ใช่ของประเทศของโลกเลย เจ้า Hayabusa เนี่ยโอ้โหมันเคยเป็นรถ ยังไงเป็นรถสปอร์ตที่โนหนึ่งอะครับโนหนึ่งของโลกอะแบบ ในในในตอนนั้นนะโอ้โห ตอนนี้ผมได้ขี่มันเว้ยแบบ เฮ้ยตัวรถมันมันใหญ่ๆนะแต่ว่าเวลาเรา control เราพลิกหรืออะไรเงี้ยผมว่ามัน มันไม่ได้หนักหนักตามที่แบบมิติรถมันใหญ่อะ ด้านขวาเรานั่นเป็นเอ่ออาร์หกห้าศูนย์นะ รถคันนี้เป็นรถของพี่เอสนะเจ้าของร้านซูโม่ ก็แกก็ไปขับรถผมให้ผมมาลองขี่รถแกนะ แกมีเตือนด้วยว่าเปิดเบาๆนะเดี๋ยวหงาย
คุยกันก่อนว่ารถมันกำลังบิดสูงมาก เวลาเปิดอะไรเงี้ยระวังเลยว่ามันจะหงายขึ้นมา
ได้พี่ อยากจะบอกว่าเจ้า Hayabusa เนี่ย อันนี้ความเร็วร้อยเจ็ดสิบนะเว้ย คือเหมือนเราขี่อยู่แค่ร้อยยี่อ่ะ <laughs> ร้อยแปดแล้ว เฮ้ยร้อยเก้า อันนี้คือความเร็วสองร้อยของ Hayabusa นะเว้ย มันเหมือนเราขี่อยู่แค่ร้อยยี่อ่ะแบบมันรู้สึกช้า คือตัวรถอ่ะมันเร็วนะแต่ว่า ตัวรถอ่ะมันไปเร็วแต่ว่าแบบบรรยากาศรอบข้างมันดูช้าเออ มันนิ่งมากอ่ะเอาจริงๆอันนี้คือแบบ สองร้อย สองร้อยของ Hayabusa นี่มันนิ่งกริบเลยนะโอ้โห โอ้ อุ้ยตดอย่างดังครับ ไฟแบ็กไฟแบ็ก ท่อที่พีเอสใส่นะก็จะเป็นเอ่อโยชิมุระ เป็นท่อคู่โยชิมุระทั้งสองข้างเลย นี่นะพีเอสเจ้าของ Hayabusa ไม่สถานะของเจ้า Hayabusa นี่นะผมว่าแบบมันก็บอกครบนะ มีโอ้สุดยอดเลยพี่แรงมากๆ คือบอกความเร็วบอกวัดรอบบอกเกียร์บอกเวลาบอก total บอกอุณหภูมิบอกน้ำมัน แล้วบอกชัดเจนมากเลยนะเฮ้ยรถมันมี quick shift นี่หว่า รถมันมี quick shift กูจะกำคลัตช์ทำไมวะ เออ หลายรอบแล้วนะเนี่ยผมเนี่ยขับรถมี quickshift แล้วกำคลัตช์ตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะคือแบบรถเราไม่มี quickshift อะแล้วเราเราไม่ชินอะเนาะเดี๋ยวว่าสิ้นปีถ้าไม่ได้เปลี่ยนรถใหม่เดี๋ยวก็จะไปใส่เอ่อ quickshift อยู่ เอาละทุกคนแล้วตอนนี้เราก็วนมาอีกรอบนะครับเพื่อที่จะลอง เอ่อกดเจ้า Hayabusa ด้วยความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ไปกันเลย เมื่อกี้เกียร์อะไรวะ ผมก็ไม่ได้มองเกียร์ ผมมองแค่ผมมองแค่ตรงเนี้ย โอ้ยสามร้อยแบบ สามร้อยแบบชิวๆอ่ะ คือแบบนี้สามร้อยแล้วเหรออะไรเงี้ย รถมันแบบ รถมันนิ่งมากอ่ะ โอ้โห อยากจะบอกว่า Hayabusa คันนี้เนี่ยพี่เอสบอกว่ารถแกปีศูนย์แปดใช่ปะ ก็ตอนนี้ปีสองพันยี่สิบอายุสิบสองปีแล้วนะ แต่ว่า fairing หรือแบบ ความยังไงอะ คือรถมันยังดูใหม่อะรถเหมือนรถสองสามปีอะ รถเงาวับเลยนะ รถพี่เอสสิบสองปีวิ่งมา แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะโอ้โห เครื่องยังฟิตปังอะ ขึ้นสามร้อยสบายสบายเลยนะ เออแล้วผมก็ชอบท่าหมอบของเจ้า Hayabusa มันแบบ มันมันตัดลมดีนะเนี่ย ไปแล้ว อาร์หกห้าศูนย์ ตัวรถเนี่ยเบาะจะเตี้ยมากเลยนะแล้วก็ช่วงถังเนี่ยจะยาว ทำให้แบบว่ามือเราเนี่ยแบบมันมันเอื้อมไปข้างหน้านิดนึงมันก็เลยดูเหมือนรถหมอบนะ โอ้ผมอยากบอกว่าหน้าจอของเจ้า Hayabusa ตอนกลางคืนนี่มันสวยมากเลยนะคือแบบมันดำๆแล้วมัน เป็นเส้นสีส้มเป็นเข็มสีส้มอะไรเงี้ยแบบมันสวยอะผมชอบนะ
I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone that nigga rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday, and then they can make it a one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around, never be turning around. Ayy, never be slowing it down, never Be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gonna crash, I know I'm never gonna crash, ayy. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gonna crash, I know I'm never gonna crash, ayy. Everyone making excuses, I've been busy making music. They just wanna see me fall off, know that I'm never gonna lose it. Got addicted to the chase now. People saying that I changed now. Know that I'm never gonna stand still. I'm treating the game like a race now. They really been carefully watching me. They treated me like I was calories, but really they can't get enough of me.
โอ้โห อยากบอกว่าฮายานี่เป็นรถที่ขับสนุกขับมันนะ คือแบบผ่อนเป็นตดผ่อนเป็นตด โอ้โห แล้วไฟออกเป็นลูกเลยนะ
Time for concern, I just gon' live and learn. Trust me, I'm waiting my turn, living my dream in return.
โอ้
This is a given it's earned. People been listening over the world, I've been making that money while I be asleep. I never ran to the money, but now all the money been too busy running to me. Ayy, I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone that they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday, and then they can make it in one day. I just been ready to take off, waiting my turn on the runway. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gonna crash, I know I'm never gonna crash, ayy. Never be turning around, never be turning around.
โอ้ยลอย โอ้ยหน้าลอยหน้าลอย โอ้ โอ้โหฮายาก็ขับมันเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหผมอยากบอกว่า Hayabusa เนี่ยคือเรามองจากภายนอกอะรถมันใหญ่นะใหญ่มากๆแล้วแต่ว่าพอเราขี่มันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหรือรู้สึกใหญ่อะ เอาเข้าปั๊มสิเพื่อน โอ้โห รถคันนี้นะอยากจะบอกว่ามันเคยเป็นโนหนึ่งนะ โนหนึ่งของโลกเลยในยุคนั้น โอ้ โอ้โหตัวรถเห็นไหมถังน้ำมันมันจะยาวๆนะ ถังน้ำมันจะยาวๆเบาะจะต่ำๆเบาะต่ำมากเบาะประมาณแบบเบาะประมาณขาผมเองนะ ถ้าเป็นรถผมเบาะนี่จะเกือบเอวเลย อือหือได้ลองขี่ Hayabusa ครั้งแรก สุดยอดเลยต้องขอขอบคุณพี่เอฟด้วยนะเจ้าของ Hayabusa คันนี้ โอเคแล้วเจอกันดีถัดไปครับผมบ๊ายบาย